ดอก เนี่ยค่ะ ดอกแพร ค่ะ เมื่อกี้เรากลับมาจากบ้านพี่แข็งนะคะ แล้วเราก็ขับผ่านมานะคะ อยากให้ชม นะคะ นี่ ดูสิ สวยไหมคะ ว้าว ธรรมชาติมากเลย ในเขตนี้จะเป็นเขตที่เขาปลูกผลไม้เยอะนะคะ แล้วที่เราเห็นนี้นะคะก็คือต้น เขาเรียกว่าน่าจะเป็นต้นแพรนะคะ ต้นแพรแล้วก็ที่เห็นนี้จะเป็นดอก สวยมากเลยดูสิ ว้าว เนี่ยค่ะ บรรยากาศพระอาทิตย์ ช่วงยามเย็นนะคะ ที่เห็นนี้คือตอนเกือบสองทุ่มแล้วนะคะ พระอาทิตย์เนี่ย สวยไหม ว้าว สวยมากเลย ดอก เนี่ยค่ะ ดอกแพร ให้ชมบรรยากาศ ว้าว ทุ่งกว้าง สวยงาม สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ สวยไหม เนี่ยค่ะ สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะ ต้นไม้ประเทศเขา เนี่ยค่ะ ต้นผลไม้เขานี่ อายุหลายปีแล้วนะคะ นี่ดูค่ะ เขา มีลวดนะ แล้วก็ให้กิ่งเขาอยู่ บางที่เขาจะมีการ เนี่ยค่ะ ใช้ลวด ขึง ให้ต้นเขา เกิดเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ หลังจากที่ผลผลิต ในช่วงก่อนฤดูหนาวเขาก็จะมีการตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ พอช่วงฤดูใบไม้ผลิก็ ต้นเขาจะออกแบบนี้ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย สวยมากเลยค่ะดูสิ ว้าว
I can see you through a little far away.
สวยมากเลยดูสิ เนี่ยค่ะ สวยงามมาก บรรยากาศดีมากอยากให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้ด้วย สวยจริงๆ นี่ ตามหญ้าเขาก็มี ดอก สีเหลืองๆนะคะ ซึ่ง ตัวนี้เป็นยาด้วยนะ หลายคนเขาเอาไปทำชา เอ่อเขาเรียกว่าต้น ดอกฟันสิงโต นะคะ นี่สวยมาก โอ้
With you by my 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳
ว้าวว้า วว้า
I've been waiting for a love like this so 기분 좋 은 바람 불 어 와 행복한
ว สวยมากๆเลย ต้นแพรนะคะต้นแพร ก็อันนี้เป็น ตอนนี้ที่ถ่ายคลิปนี้เป็นช่วงกลางเดือนเมษายนนะคะ ของประเทศเบลเยียม เอ่อลูกแพรเขาเออ ดอก ดอกแพรนะคะ เขาเริ่มที่จะออกดอกสวยงามมากเลย ก็เอาภาพมาให้ชมกันนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเป็นภาพสวยๆที่ปลายฟ้าเอามาฝากนะคะ ทุ่งแพร่นะคิดว่าช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ก็เขาถึงจะเก็บผลผลิตนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเอาดอกเข้ามาให้ชมก่อน สวยงามมากเลย สวยสวยสวยเอาภาพมาฝากนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สว ยมากเลยอะ
Because I'm emptying my heart to you. Yeah. Sa-dum-dum-dum, dum-dum, sa-dum-dum-dum, da-da-dee-dee-dee.